สำหรับผู้เล่นที่มีปัญหาในการเข้าเหลี่ยมและก้มตัวไม่ค่อยขนานโต๊ะซึ่งก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนก้มตัวไปแล้วไม้คิวจะห่างจากชิ่งไปหน่อยนะครับ ซึ่งการก้มไม่ขนานโต๊ะไม้คิวจะท้ายโด่งเกินไปอาจจะทำให้เราแทงผิดจุด control ได้ครับ ทีนี้มาดูวิธีการฝึกก้มตัวให้ขนานโต๊ะนะครับ จี้ไม้คิวไว้ที่กลางลูกขาววางไม้คิวไว้บนชิ่ง จากนั้นเดินเข้าเหลี่ยมครับ ใช้มืออีกข้างหนึ่งไขว้หลัง แล้วก้มเอาอกและคางลงไปแตะคิวแบบนี้ครับ จากนั้นก็ยืดตัวขึ้นมา แล้วก้มเอาอกและคางลงไปแตะคิวครั้งที่2ครับ มองตรงไปข้างหน้าที่ลูกขาว จากนั้นยืดตัวขึ้นมา แล้วก้มอีกครั้งหนึ่งเอาอกและคางลงไปแตะไม้โดยเราจะไม่ยกไม้ขึ้นนะครับ แล้วยืดตัวขึ้นมา ในครั้งที่4นะครับ เราจะก้มเอาอกและคางลงไปแตะไม้ พร้อมกับสอดสะพานมือเข้าไปในลักษณะเหมือนที่เราจะแทงปกติแบบนี้เลยครับ แล้วเราก็ลองใช้ความรู้สึกจดจำว่าการก้มขนานโต๊ะจะเป็นการก้มประมาณนี้ครับ มาดูจากมุมด้านหลังบ้างนะครับ เหยียบเข้าเหลี่ยมไปแล้วเอามือไขว้หลังก้มเอาอกและคางลงไปแตะคิวแบบนี้เลยครับ และถ้าเราฝึกซ้อมการก้มบ่อยๆ จะเกิดเป็นความเคยชินเวลาที่เราเล่นจริง เราก็จะสามารถก้มตัวได้ขนานโต๊ะนะครับ ลองเอาไปซ้อมกันดูเล่นสนุกให้สนุกครับ